น้องที่มาคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้เธอเล่าให้เราฟังค่ะว่าความสัมพันธ์ตลอด 6 ปีที่ผ่านมา
อืม
ไม่เคยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเลยแถมได้เจอกันวันละไม่กี่ชั่วโมงทั้งที่อยู่บ้านเดียวกัน
พอเราถึงบ้านเขาขับรถออกเวลาชวนไปข้างนอกไม่ไปไม่ไปอย่างเดียวเลยค่ะซึ่งหนูอดทนมาตลอด
นี่คือใช้ชีวิตมาด้วยกัน6 ปีโดยไม่เคยออกจากบ้านไปไหนด้วยกันเลย
ถูกต้องเขาก็บอกว่า บอกเลยละกันก็ไม่ได้รักอ่ะจะให้ทำยังไงก็เราไม่ได้รักเขาอยู่ด้วยหน้าที่
อืมคำว่าไม่เคยรักแต่อยู่ด้วยกันเพราะคำว่าหน้าที่ก็เลยเป็นประโยคฝังใจจนทำให้น้องโทษตัวเองว่าหรือเป็นเพราะฉันไม่ดีพอไม่สวยพอ
หนูก็แบบไม่สงสารเราเลยเหรอเขาบอกไม่สงสารสงสารตัวเองมากกว่าเอ้ยอะไรวะเขาเกลียดเราขนาดนั้นเลยเหรอหนูก็เลยมองว่าฉันอ้วนเหรอทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้
อืม
บทสรุปความสัมพันธ์ของเธอคนนี้จะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
มามีอะไรมาคุยให้ฟังเขาวันนี้
ก็อยากจะเล่าประสบการณ์นะคะเพราะว่า
จ้ะ
อยู่ด้วยกันมา
อืม
เดือนหน้าเนี่ยจะครบ6 ปีแล้ว
โอ้
ค่ะ แล้ว ก่อนหน้านั้นคือเขาอะขออนุญาตไปนอนบ้านขอไปนอนบ้านแม่นะ
อืม
หนูว่าให้ไป แต่ว่าพอกลับมาอีกวันสองวันไปเปิดแชทในโทรศัพท์ดูปรากฏว่าเขาอะไปนอนบ้านผู้หญิง
อืม อ้าว
ไปมีอะไรกับผู้หญิงซึ่งผู้หญิงส่งแชทอะไรแปลกๆมา
ค่ะ
แล้ว พอต้นเดือนที่ผ่านมาอีกใช้คำว่า จะไปนอนบ้านแม่นะ
อืม
ซึ่งปกติเวลาหนูทำอาหารให้กินเขาก็จะบอกว่าเออทำเอาไว้เดี๋ยวกลับมากิน
อืม
ก็คือ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเลิกงานจะกลับมากินแล้วเวลานั้นน่ะหนูเป็นเวลาที่หนูต้องรีบเข้านอนเพราะด้วยตี
ค่ะ
5หนูจะต้องขึ้นไปทำงานตอนเช้า
แสดงว่างานของเราก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะเจอกันน้อย
ใช่ค่ะไปทำงานร้านอาหารหนูต้องไปเปิดร้านตอนเช้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่เขาอ่ะจะเป็นพนักงานส่งอาหาร
อ๋อก็แบบเหมือนไรเดอร์ประมาณนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ คราวนี้ที่คือเขาอ่ะบอกว่าจะไปนอนบ้านคุณแม่ ซึ่งมันแปลกตรงที่ทำไมถ้าคุณว่าจะไปบ้านแม่ทำไมคุณไม่โทรบอกเราล่ะ ใช้ไลน์ส่งมาเหรอว่าคืนนี้ไม่กลับบ้านนะนอนบ้านแม่ก็เลยบอก
อืม
ทำไมแปลกๆทำไมจะทะเลาะใช่ไหมบอกไม่ได้ทะเลาะค่ะ
อืม
งั้นส่งพิกัดให้หน่อยได้ไหมก็ขับรถตามไปดูปรากฏว่า ไม่มีรถเขา
แต่เขาก็ส่งพิกัดมาให้
ใช่แต่มันไม่ถูกไม่ถึง
ค่ะ
พิกัดนั้นคือพิกัดแถวบ้านแม่
บ้านเขา พิกัดแถวบ้านแม่เขามันไม่ใช่บ้านแม่เขา
ค่ะ
อืม
แล้วเขา คืนนั้นที่เราทะเลาะกัน เราเถียงกันค่ะแล้วเขาอ้างว่า เขาไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเขาไม่ชอบอยู่แบบนี้เขาอยู่ด้วยหน้าที่
อืม
และเขาอยู่ด้วยเพราะว่า ก็ไม่ได้รักอ่ะจะให้ทำยังไงก็เราไม่ได้รัก
พี่ถามนิดนึงได้ไหมคะตอนที่เราเจอกันกับคนนี้เราเจอกันยังไง
ทางแอปค่ะ
หมายถึงพวกแอปหาคู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไป match เจอกันแล้วก็ match กัน
ใช่ใช่หนูก็เลยมองว่าฉันอ้วนเหรอทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้เขาบอกว่าก็นิดนึงแล้วเขาอยู่แบบว่าเวลาชวนไปข้างนอกไม่ไปไม่ไปอย่างเดียวเลยค่ะแต่หนูเข้าใจด้วยเศรษฐกิจแบบนี้แล้วหนูอะหนี้สินเยอะแยะอยู่แล้วไม่ได้อยากจะไปกินกับใครทั้งนั้นเลยก็เข้าใจเขาว่า
เดี๋ยวนะก่อนจะเข้าใจเขาอะพี่กลับมองว่าหนึ่งน้องจะบอกว่าเอาเพราะฉันอ้วนเหรอวันแรกที่รักกัน หนูก็ไม่ได้ผอมไปมากกว่านี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ค่ะหนูอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็เขาก็เจอเราก็เป็นแบบ
ใช
ค่ะ
นี้
่ๆหนูก็เลยอยากไป แบบคนอื่นบ้าง
หมายถึงว่าตั้งแต่คบกันมา
ไม่เคยไปไหนเลย
เขาไม่เคยพาเราไปไหนเลย
ไม่ไปออกนอกบ้านเลยมีครั้งหนึ่งไปทริปกับเพื่อนต้องเพื่อนชวนแล้วเป็นอะไรที่แบบ ไม่อยากไปก็ไม่อยากไปมันเปลืองตังค์
เอาอย่างแบบไปกินข้าวนอกบ้านไปดูหนังไป
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยไม่มีเลย
ซื้อของช้อปปิ้งอะไรก็ไม่มี
อยู่กันมาแบบนี้ ไม่มีเลยค่ะซึ่งหนูอดทนมาตลอด
นี่คือใช้ชีวิตมาด้วยกัน6 ปีโดยไม่เคยออกจากบ้านไปไหนด้วยกันเลย
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
แปลกเนาะ
แปลกแปลก
แปลกอะและพี่ก็ไม่อยากให้ด้อยค่าตัวเองค่ะน้องคะอ้วนไม่อ้วนไม่เกี่ยว พี่ก็เห็นว่าบางคนเขาก็อาจจะอวบหน่อยหรืออะไรก็ตามทีเขาก็มีความรักที่ดีและอย่างที่บอกค่ะว่าในที่สุดแล้วเวลาเป็นแฟนกันก็ต้องภาคภูมิใจในความเป็นกันและกันน่ะ
ค่ะ เขาหาว่าหนูอะไม่มีอนาคต คือเขาพยายามที่จะ หาขายอาหารเพิ่ม
ค่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นไรเดอร์ถูกไหมคะเขาใช้ทำอาหารเพิ่มหนูบอกว่าหนูทำงานช่วยคุณแม่อยู่ที่ร้าน ต้องตื่นตี 5กลับบ้านเสร็จงานอ่ะปุ๊บบางทีหนูขับรถปุ๊บจอดถึงบ้านเขาเตรียมตัวจะออกละคือแบบ ให้เราเห็นหน้าเขาสักแป๊บนึงแล้ว คุยกันเป็นยังไงวิ่งงานหรือยังตอนเช้าวิ่งงานดีไหมอะไรเงี้ย คือจอดปุ๊บออกจนบางทีหนูเครียดหนูก็แบบโทรปรึกษาเพื่อน เอ้ยอะไรวะเขาเกลียดเราขนาดนั้นเลยเหรอพอเราถึงบ้านเขาขับรถออกถึงบ้านขับรถออก
ก็เป็นอย่างนี้มานานไหมคะไอ้ที่แบบสวนกัน
เป็นมานาน ใช่
เช้าเราออก
เป็นมานานก็เลยปีที่ผ่านมาค่ะก็จะโทรบอกเพื่อนว่าคุณเพื่อนเรางั้นเรายังไม่เข้าบ้านดีกว่างั้นเราไปนั่งคุยกับคุณเพื่อนดีกว่าพอกลับไปถึงปุ๊บเนี่ยหนูก็จะโทรบอกว่า
เย็นเขาออกเลย
มีอาหารอยู่วันนี้มีอันนี้นะแล้ววางให้บนโต๊ะนะเพราะว่าเขากลับ 4-5 ทุ่มซึ่งหนูรอเขาไม่ได้หนูก็จะขึ้นไปนอนก่อนซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะหนูอ่ะจะรอเขาบางทีเที่ยงคืนเพื่อที่จะ รับอุปกรณ์เขา รอเขานั่งกินเสร็จอ่ะคือทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหนูถึงขึ้นไปนอนแต่พักหลังด้วยอายุเยอะหนูก็เลยแบบงั้นหนูไม่ได้ปฏิบัติเขาเหมือนเดิม
แล้วหนูใช้เวลาในความเป็นสามีภรรยากันยังไงอะคะความใส่ใจก็แทบจะหากันไม่เจอเพราะเวลา
ไม่มีเวลาด้วยแล้วถามว่าไม่มีนะ
วันวันหนึ่งก็เจอกันอยู่แบบ
ก็อยู่แค่นิดเดียวอะ
นิดเดียว
เจอกันแค่เขากลับมา 5 ทุ่มใช่ไหมคะเขาบอกว่าต้องการเวลาความเป็นส่วนตัวนั่งเล่นเกมดูหนังซึ่งบางทีก็อาจจะ เล่น แอปอื่นที่มันโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
อืม
ซึ่งหนูก็เลยมองว่าทำไงวะเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำกับเรา
เหรอ อืม
ทุกวันนี้หนูจะจับมือเขาหนูจะแค่ขออนุญาตจับมือได้ไหมคะ
Why?
ขอสอดมือเข้าไปด้วยแขนเขาแล้วก็จับมือแต่ถ้า เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาคือมีสะบัดมี ออก หนูก็เลยแบบ
อืม
มันยังไงอะแล้วมีพัสดุมาส่งก็ไปหยิบกล่องมาดูค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะมันเป็น ลิปสติกเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ใช้ลิปสติกด้วยล่ะ
อืม
หนูก็หยิบไป สแกนกับ แอป
ค่ะ
ปรากฏว่ามันเป็นน้ำยาช่วยให้ผู้หญิงมีความสุข
อืม
เอ๊ะถ้าทำยังไงดีเพื่อนทำยังไงดีอะใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
อืม
เสร็จ หนูก็เก็บนู่นเก็บนี่ปรากฏว่าไปเจออีกค่ะไปเจอที่น้ำยานวด อวัยวะเพศ ก็ไม่ใช่ใช้กับเราอีกแล้ว เราก็คุยกันว่าหนูถามว่าทำไมอะหาไม่เจอหรอหงุดหงิดแล้วก็ถามเอาไปทำอะไรหนูบอกว่าเอาไปทิ้งแล้ว เขาก็บอกว่าทิ้งทำไมเราแค่อยากลองเฉยๆหนูก็ถามว่าคุณใช้แล้วคุณไม่ได้ลองกับเราอ่ะคุณจะใช้ทำไม
อืม อืม ค่ะ
ก็อยากใช้ทำไมพอใจจะซื้อทำไมหรอ เอางี้เราขอเวลา3 เดือน
อืม
ขอเวลา3 เดือนในการที่ ถ้าเราหาห้องได้แล้วเราจะไปแต่บอกก่อนเลยนะต่อจากนี้เราจะไปไหนเราไม่โทรบอกเราไม่ต้องเราก็ไม่ต้องรับรู้แล้วนะว่าเราจะไปไหน
อืม
หนูก็ บอกหน่อยไม่ได้หรอมันจะใจร้ายขนาดนั้นเลยหรอเราอยู่กันมาตั้งนานเราไม่เคยทะเลาะกันเราไม่เคยด่ากันไม่เคยพูดคำหยาบคายเลย
อืม
เขาก็บอกว่า บอกเลยละกันว่าวันเสาร์ไม่กลับบ้านไปนอนข้างนอก
อืม
รู้สึก หมดใจแล้วอะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้รัก ไม่สงสารเราเลยเหรอเขาบอกไม่สงสาร สงสารตัวเองมากกว่าหนูก็คิดไปอีกว่าเขามันต้องมีคนอื่นดีแล้วบ้านแม่คุณก็ไม่ได้ไปนอนอ่ะ
อืม ค่ะ
หนูก็เลยคิดแบบนั้นแล้ววันศุกร์ ตัดสินใจบอกเลิกเขาอะงั้นคุณหนูว่าตัดสินใจได้แล้วอะหนูอยาก ให้คุณเก็บเสื้อผ้าออกไปเถอะ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นคืนนั้นหนูก็ เราไม่น่าไล่เลยเนาะเราไปขอโทษเขา หนูก็บอกว่าขอโทษเขาบอกเวลาพูดแล้วทำไมไม่คิดก่อนพูดแล้วจะมานั่งเสียใจกับการกระทำทำไมเขาไม่คิดหรอกว่าคำที่จะไล่เขาออกจากบ้านออกจากปากหนู หนูผิด ตรงที่หนูไปไล่เขาออกจากบ้านแล้วหนูผิดตรงที่คำว่า3 เดือนของเขาอ่ะเขาไม่ได้ระบุเวลานะแต่เนี่ย หนูว่าบอกเขาว่า3 วันคุณต้องย้ายออกจากบ้านอ่ะ
อืม
พี่ว่าเขามีความแปลกเนอะ
เออก็ดูท่าทางเหมือนไม่อยากอยู่พอฉันบอกให้ไปกลับกลายเป็นความผิดว่าอ้าวทำไมเราไม่อยากให้เขาอยู่
ใช่ ก็จะแบบ ใช่ค่ะใช
ตอ่นที่ตัดสินใจว่าจะมาอยู่ด้วยกันนะคะ เราก็คือคนรักกันปกติถูกไหม
ใช่
ผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งที่รักกัน
แต่เขาไม่เคยพูดออกมาจากปากเลย
หนูรู้สึกว่าเขารักหนูไหม
เขาน่าจะรักน่าจะใช้คำว่าน่าจะเพราะว่าอย่างบางมุมเล็กๆซึ่งอะไรที่ เราไม่เคยได้จากที่อื่นอย่างเงี้ยเขาทำให้เราอย่างเช่นบางทีทางลงบันไดบ้านอะไฟมันจะมืดมากตอนเช้าหนูจะไม่เปิดไฟเขาก็จะแอบไปหาไฟเล็กๆมาติดให้
อืม
พอเดินลงมามันก็จะเป็นอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแปรงสีฟันที่แบบเฮ้ยปกติหนูก็แค่เสียบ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 แต่เขาก็จะมาแบบซื้อมาเป็นคู่นะแล้วเอาแปรงสีฟันเสียบคู่กันหรือว่าอะไรเล็กๆ
ค่ะ อืม
อันนั้นคือช่วงที่อยู่ด้วยกันใหม่ๆ
น้อยๆซึ่ง ใช่แล้วลืมความรู้สึกว่า เขาก็แอบใส่ใจเรานิดนึงหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ
แต่เขาก็ไม่เคยดูแลหนูเลยสุดไม่เคยดูแลหนู แต่มีช่วงหลังที่ตกบันไดเขาต้องมานั่งตี 5หนูจะไปทำงานหนูจะต้องเรียกเขาบอกว่าให้เรียกแล้วกันเดี๋ยวลงมาพันขาให้คือมันต้องพันเข่าเพื่อที่จะต้องมาทำงานทุกเช้า
อืม
หนูก็เรียกทุกวันเขาบอกว่าเนี่ยพันขาคนจะนอนก็ต้องมาเรียกอยู่นั่นแหละ ไม่เคยที่ จะเกรงใจเลยเนี่ยทุกวันนี้เราไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งเบื่อใหญ่เลยไม่ชอบอ่ะไม่มีเวลาส่วนตัว
อืม
หนูบอกว่าไม่มีเวลาส่วนตัวตรงไหนอะตี 5หนูก็ไปแล้วอะคุณออกไปทำงานอีกที11
อืม
โมงเที่ยง เรากลับมาเย็นเราก็ไม่เจอคุณแล้ว
คุณมีเวลาส่วนเราไม่ถึงชั่วโมงเลยนะแต่ละวันนะ
ใช่
เราสวนไปสวนมาสวนไปสวนมากันโดยตลอดและในระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นสัญญาณแห่งสัญญาณอันตรายนี่แหละว่าดูเขาหมดใจแล้วจริงๆเราเคยจับมือคุยกันไหมคะว่าเธอเราลองคุยกันหน่อยสิว่า
ค่ะ สวนไปสวนมาใช่ค่ะ ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรา
ไม่เคยค่ะเราไม่เคยคุยกัน
อย่างสมมติว่าที่น้องบอกว่าไม่เคยไปไหนกันเลย6 ปีอะไรเงี้ย เราเคยถามไหมคะเขาให้เหตุผลว่าอะไร
เขาให้เหตุผลว่าเราคิดว่ามันมีค่าใช้จ่ายซึ่งมันไม่จำเป็นเราต้องใช้เงิน
ไม่นะไปข้างนอกเดินออกไปด้วยกันก็ได้เดินเที่ยวเที่ยวกัน
ไม่มีก็คือมันทุกอย่างมันต้องมีค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ไป
น้องเราจะทำมาหากินทำไมถ้าไม่ใช้ชีวิตแล้วที่สุดณวันนี้เป็นยังไงบ้างในความสัมพันธ์
ตอนนี้เขาเก็บ ของออกไปแล้ว ค่ะ
ทำไมไม่รู้เท่าที่น้องเล่าพี่รู้สึกเหมือนกับเรารู้สึกรักเขามากในขณะที่ดูเขารักเราน้อยกว่าที่เรารัก
หรือแทบจะไม่ได้รักด้วยใช่
ทีเดียว ใช่ค่ะแล้วพอเขาเป็นคนที่เรารักมากเราจะรู้สึกว่าการทำอะไรก็ตามของเราจะต้องดูถนอมหัวใจเขาแทบจะตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ
ค่ะและหนูก็จะยอมรับโดยธรรมชาติว่าไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจฉันขนาดนั้นก็ได้เอาแค่นิดนึงฉันก็ชื่นใจแล้ว
เออไม่เป็นไรอืม อืม อืมๆๆ ใช่ใช่ค่ะ
ความสัมพันธ์ประมาณแบบเนี้ยใช่ค่ะหนูอาจจะอยากต้องการแค่นั้นแต่จริงหนูก็ไม่ได้ขออะไรเกินกว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะขอจากคนที่เรารักกันนะ
หนูต้องการแค่นั้น ใช่ค่ะไม่เคยขอ
ไอการที่หนูพลาดตกบันได ไม่ต้องมาบอกว่านี่ไม่รู้จักเกรงใจเลยต้องตื่นขึ้นมาพาพันปกติคนที่เขารักกันเขาคือความที่เขาเต็มใจที่จะทำให้แก่กันและกัน
เพราะพ่อแม่เขาก็ไม่เคยทำ
วันนี้หนูก็คงเสียใจแหละ ในสิ่งที่เขาทำเพราะว่าเท่าที่หนูบอกมาในเพจก็คือจริงๆหนูก็เจอความรักมาหลายครั้ง
ถูกต้องค่ะ
แต่ความรักครั้งนี้ดูเป็นความรักที่อยู่กับหนูยาว
เขาอยู่กับหนูได้นานเพราะว่าหนูบอกแล้วว่า คุณจะคุยกับใครหนูไม่ว่า คุณจะไปนอนกับใครหนูไม่ว่าหนูขอแค่ให้กลับมานอนกับหนู
ซึ่งตอนนี้เขาไม่ให้แล้วนะ
แค่นั้นเอง ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้ไปได้สักพักนึงแล้วด้วย
ก็คือ ใช่ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่เราเองก็ จะบอกว่าอยู่ในเงื่อนไขของเขาก็ใช่และทั้งหมดเลยวันที่เราบอกเลิก อีกไม่กี่วันแล้ว
หนูไม่ได้อยากบอกเลิกเลยแต่แบบ
เราก็ไปขอเขากลับ
ใช
นั่นแปลว่าเขารู้อยู่แล้วว่าหนูของตายแน่นอน
่ค่ะ อ๋อค่ะ
คือพี่ไม่ได้บอกแล้วนะคะว่าเราต้องเล่นเกมหรืออะไรก็ตามทีแต่อย่างน้อยเขารู้ทั้งรู้ค่ะว่าหนูรักเขามากกว่าที่เขารักหนูแน่นอนเขาเลยดูเหมือนคนได้ใจคนหนึ่งที่เขาจะทำอะไรหนูก็ได้
ค่ะ
จากความรักที่ผ่านมาที่หนูบอกว่าเจอหลาย ๆ ครั้งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งมาถึงครั้งนี้ที่เพิ่งจะถือว่าก็
ค่ะ
แยกย้ายกันไป
ค่ะ
เรารู้สึกนึกคิดอะไรกับตัวเองหรือความรักของตัวเราเองบ้าง
ฉันผิดอะไร ตอนที่ไม่รัก
อืม
มาพูดให้เรา ไม่รู้สึกดีอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้รักอ่ะก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยากนอนด้วยไม่รู้สึกอะไรตัวเลยบ้างเลยเหรอ
อืม
อยากพูดไม่คิดเองอ่ะจะมาไว้ที่หลังอ่ะทำอะไรต้องพูดให้คิด
เห็นไหม ดูเป็นความผิดของเราหมดเลย
ใช่หนูเลยบอกว่าทำไมอ่ะหนูทำอะไรผิดหมดเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายที่หนูบอกว่าให้เขาเก็บของออกจากบ้านอ่ะหนูก็ผิดอีกใช่ไหมแต่เวลาคุณพูดว่าคุณไม่รักหนูอ่ะ
อืม
คุณไม่ได้ต้องการหนูไม่ได้อยากนอนกับหนูอ่ะ
อืม
โอเคคุณไม่ผิดหนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะในเมื่อคุณอยากมีอนาคต จะให้เราทำยังไงคุณบอกเราสิเวลาเรามีปัญหาอะไรกันเขาจะเลือกที่จะเงียบ
น้องมาแล้วน้องอยากถามอะไรพี่อ้อยพี่ฉอดไหม
อยากถามว่าการที่หนู ให้เขาออกจาก บ้านหนูไปอ่ะ หนูเป็นคนผิดใช่ไหมหนูผิดตรงไหนอ่ะ
อืม
แล้วทำไมคุณถึงไม่กลับมา
นี่เขาออกไปนานเท่าไหร่ละ
เพิ่งออกไปเมื่อวานนี้เองค่ะ
เอาเพิ่งออกไป
อืม ค่ะ
ใช่
หนูก็เลยยังติดค้างอยู่ในใจถูกปะ
มันยังสดๆร้อนๆเลยใช่
อืม
ว่าเอ๊ะมันควรจะยังไงหรือยังไง
ใช่ ค่ะมันสดๆเลยค่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆนะถ้าเขารักน้องเขาก็ไม่ไปหรอก ถ้าหากว่าเวลาที่เราไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่รักกันจริงเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยถูกปะเราก็จะเห็นคนใหม่สวยเยอะแยะเลยที่
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะมีความรักที่ประสบความสำเร็จได้
อืม
นั่นมันเพียงแค่ว่า เขาหาเจอกับใครสักคนหนึ่งที่รักกัน แล้วพอรักกันมันจะไม่เป็นแบบนี้
ค่ะ
แต่พี่แค่อยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าในที่สุดแล้วเขาก็เป็นคนตัดสินใจไปแล้วอะค่ะ
อืม
เราก็ให้เกียรติให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของเขาเนาะ
ค่ะ
เราเองก็คงทำอะไรไม่ได้กับใครสักคนหนึ่งที่อยากเดินไปจากเราเต็มทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามอะค่ะที่มันอยู่ในความคิดของเราในวันนี้พี่เข้าใจมันแผลสดเนาะเขาเพิ่งไปเมื่อวานนี้เอง
ใช่
เราก็อาจจะยังคิดโน่นคิดนี่คิดนั่นอยู่ แต่สุดท้ายก็แค่ยอมรับความจริงว่ามันก็คือคนที่รักกันไม่มากพอที่จะเดินไปต่อก็แค่นั้นเองถูกไหมคะว่าถ้ารักกันมันจะต้องหาวิธีทุกอย่าง
อืม
ในการที่ยังอยู่ด้วยกัน
เขาไม่ได้หาวิธีที่จะอยู่กับหนูเลย
ถูกต้องค่ะ
มีแต่หนูหาคนเดียว
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ฉันจะทำยังไงดีเนาะฉันจะทำยังไงให้เขาอยู่กับเรา
ใช่ หรือแม้แต่ว่าเอ้าเธอไปแล้วมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่าเพราะฉันพูดอย่างนี้หรือเปล่าหรือเพราะฉันไม่พูดอย่างนั้นหรือเปล่านึกออกไหมคะแต่ในที่สุดแล้วอะ
อืม
หรือว่าเราจะพูดยังไงเขาก็ไป หนูจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารู้สึก
ค่ะ
รู้สึกผิดใด ๆ หรือสงสัยใดๆ
ค่ะ
กับตัวเอง วันนี้พี่เข้าใจมันมีความค้างคาหลายสิ่งอยู่กับการที่คนคนหนึ่งที่เรารักเพิ่งเดินไป เราอาจจะคิดอะไรไปได้สารพัดอย่างเลย
ค่ะ
แต่ในที่สุดมันก็คือการยอมรับความจริงว่าเขาไปแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะ เหตุผลคืออะไร แต่สุดท้ายเขาก็เดินไปอยู่ดี และถ้าเขารักเรามากพอเขาก็จะไม่ทำอย่างนี้ พี่ว่าถ้าเราคิดได้แค่นี้ มันคงทำให้เรา อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ต้องไปหมกมุ่น ค้างคาหรือคุณคิดอะไร
พี่ว่ายื้อคนหมดใจไปใกล้ตัว หัวใจหนูทรมานสุด สิ่งที่เขาหงุดหงิดใส่หนูว่าหนูไล่เขาทำไมเนี่ยเป็นแค่คนเห็นแก่ตัวที่ยังหาบ้านไม่ทัน พี่รู้สึกแบบนั้น
อืม
มันคือแค่นั้นเอง เพราะตอนที่เขาอยู่ตอนนี้เขากำลังสบายตัวนะคะเพราะหนูยอมในเงื่อนไขเขาทั้งหมดเลย จะกลับบ้านแม่ซึ่งฉันก็รู้ว่าไม่ใช่แม่จริง ก็ไปได้ กลับมายังมีพูดตรงๆยังมีที่ซุกหัวนอนด้วย
ค่ะ
และพอหนูดันไล่เขาเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ไม่ยอมคิดที่ดีก่อน จริงๆเขากำลังอยู่ในจุดสบายตัวเลยนะอยู่กับหนูแบบไม่ต้องดูแลแต่มีพื้นที่ให้อยู่
ใช่ ใช่อยู่
และสามารถ
บ้านหนูสบายเลยอยากทำอะไรทำเลย
สบายมาก ไม่ต้องดูแลหนูมากก็ได้
ไม่ต้อง
เพราะเขาบอกแล้วไงว่าเขาไม่รักไง อ่ะพี่ถึงได้บอกว่าวันนี้หนูอย่าคิดว่าหนูกำลังด้อยค่าพี่ยังต้องใช้คำนี้อยู่ หนูไปไล่เขาใช่ไหมคะก็แค่คนเห็นแก่ตัวไม่มีบ้านอยู่ในระยะเวลาอันสั้นเกินกว่าที่เขาคิดไว้
ค่ะ
แต่ตอนที่เขาอยู่เขาก็ไม่ได้ทำตัวเป็นบ้านของหนู
อือฮึ
และเขาอยู่เพราะเขาสบายตัวและยังบอกได้นะขอเวลาส่วนตัวหน่อยโอ้น้องค่ะบ้านไม่ต้องเช่าข้าวเครื่องเป็นคนจัดให้จะเข้าบ้านเวลาไหนก็ได้ไม่ต้องอยู่ดูแลหนูก็ได้ที่แท้ก็เป็น
แถมไม่ต้องแคร์
ถูกต้องค่ะเขาเป็นแค่ความหงุดหงิดของคนเห็นแก่ตัวค่ะ
อืม
แต่ที่สุดก็แค่เรารักผิดคน และไม่ได้แปลว่าความผิดพลาดจาก1 2 3 4ในความรักครั้งที่ผ่านมาแล้วเจอคนนี้แล้วอยู่นานสุด มันไม่เกี่ยวค่ะเราเรียนรู้กันทุกคนเรียนรู้กันทุกวัน แต่งงานมา10 ปี20 ปีเลิกกันก็มีเพราะเราเรียนรู้และรักกันในเวอร์ชันปัจจุบันหรือเปล่าล่ะ
ใช่ อืม
อดีตเขาดีมากนะคะพี่ใช่ค่ะแต่วันนี้มันเคลื่อนตัวไง ถ้าแต่ก่อนยังดูแลหนูเอาไฟมาติดนั่นนี่นั่นแต่วันนี้ดูทำตัวเห็นแก่ตัวใส่หนูจนกระทั่งไม่เห็นแก่หัวใจเราเลย ก็ไม่เป็นไรมั้งน้องก็มีสิทธิ์เลือกความสุขของตัวเองมั้ง
ถ้าเราจะบอกว่าโอ้โหอยู่กับคนนี้ตั้ง6 ปีเนาะเรารู้สึก6
ค่ะ
ปีที่ผ่านมามันมีค่าจังเลยมันเป็นเรื่องของความผูกพัน
อืม
แต่อย่างที่บอกค่ะลองย้อนกลับไปสิมันเป็น6 ปีที่อยู่กันมาโดยแม้แต่พาไปไหนก็ไม่เคยพาไป
ค่ะ
ใช่ป่ะพี่จะรู้สึกว่ามันมีความเอ๊ะในความ เอาแต่ใจตัวเองหรือเห็นแก่ได้ของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม ใช่
ยิ่งน้องบอกว่าไม่เป็นไรเลยนะคะจะไปนอนกับใครก็ได้จะไปไหนทำอะไรยังไงก็ได้ขอให้กลับมา กับคนบางคนนะคะน้องยิ่งเราไปให้อ่ะเขายิ่งเห็นเราไม่มีค่า
วันนี้ไม่รู้สิพี่กลับรู้สึกว่าหนูอาจจะทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดกับตัวเองก็ได้ ทำไมฉันจะถึงไม่หวงความสุขของตัวเองไว้บ้างฉันมัวแต่เป็นผู้ให้จนละเลยหัวใจตัวเอง และวันนี้ที่หนูเสียใจและถ้าหนูยังทนต่อนะพี่จะไม่โทษว่าเขาทำร้ายเราแต่พี่จะโทษว่าเราก็ดันยอมให้เขาทำร้ายด้วย
ทำร้ายตัวเอง
นะวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นร้องไห้เสียใจร้องไปเลย เพราะว่าก็เสียใจนี่6 ปีก็ไม่ใช่เวลาน้อยๆแต่ถ้ามองย้อนกลับไป6
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะมีความสุข พี่ไม่เคยตั้งแต่พี่ฟังปัญหาความรักมาพี่ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนที่ต้องพยายามไม่เข้าบ้านเพราะกลัวเราก้าวเท้าเข้าบ้านแล้วเขาก้าวเท้าออกจากบ้าน
ก็ใช่
แล้วแบบนี้เรียกชีวิตคู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วพี่ก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนค่ะที่อยู่กันมา6 ปีแล้วไม่เคยไปไหนด้วยกัน
ไม่เคยไปไหนเลย
ด้วยเหตุผลว่าเปลืองตังค์
ประหลาดไป หรือการใช้ชีวิตเวลาด้วยกันมันมีค่าใช้จ่ายพี่ถึงถามไง จะทำมาหากินไปทำไมถ้าไม่ใช้ชีวิตด้วยกัน และมีแต่ฉันหรอกที่อยากใช้คำว่าชีวิตคู่แต่เธอดูโสดว่ะ
อืม
ทั้งที่มีฉันอยู่ในบ้าน
ค่ะ
และเราเช่นกันมีเขาเหงากว่าโสดอีก โสดไปเลยยังเข้าใจได้เพราะฉันยังสามารถที่จะมีใครสักคนได้นะแต่ไม่ใช่อยู่กันในบ้านแล้วก็แอบคิดว่าก็มีแฟนเนี่ยแล้วแฟนทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นหรอเปล่า
ค่ะ
พี่รู้ว่าเสียกำลังใจ เพราะเมื่อกี้ตอนน้องเปิดประตูเข้ามาน้องก็น้ำตาไหลแล้วตอนเห็นพวกพี่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยก็น้ำตา
นะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วงแล้ว
ค่ะ
งั้นหยุดนะคะพอเถอะ
ค่ะ
เนาะ อย่าไปเสียน้ำตาให้กับคนที่เขาไม่ได้รักเราแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร 02-884-7000 คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ